กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้แจกแท็กติกในโหมดผู้จัดการทีมกับแผน 4-4-2 FLAT วันนี้เราจะเปรียบเทียบให้ดูกับการปรับเล็กน้อยสำหรับเกมแรกและเกมที่ 2 นะครับว่าปรับแค่ขีดเดียวทำให้รูปเกมเปลี่ยนไปหมดเลยสำหรับแท็กติกนะครับส่วนสำรองผมใส่ไป 3 ตัวตรงนี้เมสซี่โรดี้แล้วก็ทางด้านของรูดกุลลิตนะครับมาดูใน line up ตัวจริงก่อนตรงกลางถือว่าสำคัญมากนะครับวีเอราบาลักเพราะว่าผมใช้ตัวที่สามารถ ส่งบอลได้ดีแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนที่เติมไปสูงจนถึงกรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่ส่วนปีกซ้ายปีกขวาแนะนำว่าหาตัวที่สามารถจ่ายบอลได้ดีๆแล้วก็เปิดบอลได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าแผนนี้เนี่ย 4-4-2 มีอาการเปิดบอลจากริมเส้นบ่อยครั้งและ บ้าเลี้ยงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเกมเป็นแบบไหนครับแล้วแท็กติกยังไงจ้า อย่างที่บอกว่าผมจะปรับให้ดูแบบ2แผนนะครับปรับขีดเดียวรูปเกมเปลี่ยนเลยเกมแรกผมจะปรับแบบนี้ก่อนเป็น speed 3 ระยะ 1 attacking แล้วก็อิสระนะครับส่วนอันที่2เนี่ย ในเกมแรกผมจะปรับ บุกเนี่ยปรับ passing tendency แค่1นะครับแล้วก็เป็น shooting 2 cross 1นะฮะแล้วก็ defense เนี่ยปรับเหมือนกัน นะครับ เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันปรับได้2แผนก็คือปรับแบบนี้ เนี่ยเกมแรกผมจะปรับแบบนี้นะครับและเดี๋ยวไปดูว่าในเกมเป็นแบบไหนท่านผู้ชม เกมแรกเนี่ยผมจะปรับ การส่งแค่1เท่านั้นนะครับ โอกาสการส่งแค่1เท่านั้นแล้วก็ไปดูกันว่าพอผมปรับแบบนี้เนี่ยวิธีการเล่นเป็นแบบไหนนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวผู้เล่นเราจะเลี้ยงเยอะกว่าปกติ นะครับจะพยายามไม่ส่งบอลออกจากเท้าแบบจังหวะเดียวทั้งที่ผมปรับ speed เกมเป็น3นะท่านผู้ชมแต่ว่าแผน 4-4-2 จะเป็นประมาณนี้คือเลี้ยงเยอะอาศัยร่างกายอาศัยวิธีการเลี้ยงเพื่อผ่านฝั่งตรงข้ามไปมันจะไม่ส่งจังหวะเดียวนะครับ จะพยายามเลี้ยงแล้วก็ให้ ตัวเกมรับหรือว่ากองหลังฝั่งตรงข้ามบีบเข้ามาเพื่อเสียตำแหน่งเสียพื้นที่แต่ ข้อเสียของมันก็คือเวลาเราโดนบีบแล้ว ตัวผู้เล่นเราเป็นตัวที่เสียบอลง่ายอ่ะมันก็จะเสียบอลไปเลยนะครับแต่ข้อดี ถ้าตัวผู้เล่นเรามีรูปร่างดี ball control ได้เบียดแล้วสู้คนอื่นได้ตลอดอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆอย่างกองกลางผมมันตัวใหญ่2ตัวเลยนะครับ มันก็จะทำให้เรามีพื้นที่เล่น มากขึ้นในแดนหน้าแล้วก็แก้ pressing ได้ด้วยนะครับ ข้อดีข้อเสียจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเกมมันจะอึดอัดหน่อยเพราะว่า ตัวผู้เล่นเราส่งบอลช้ามากแล้วก็ออกริมเส้นบ่อยออกไปเปิดจากริมเส้นบ่อยเช่นเดียวกันนะครับยิ่งถ้าไปปรับ speed 1 speed 2นะผมบอกเลยว่าเลี้ยงกันแบบบ้าคลั่งเลยเราก็ลองปรับตามสถานการณ์ดูว่าถ้าสมมุติว่า ต้องการให้นักเตะมันเลี้ยงก็ปรับแบบนี้แล้วก็ถ้าให้อยากให้มันเป็นระบบมากขึ้นเดี๋ยวไปดูเกม2ว่าเกม2ปรับแบบไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเลี้ยงไปเรื่อยอ่ะเนี่ยเลี้ยงไปเรื่อยเห็นไหม จังหวะส่งได้ก็ส่ง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเลี้ยงครับ เดี๋ยวดูวิธีการเล่นในช่วงกลางๆเกมหน่อยนะครับแล้วก็ ตอนที่ได้ประตูหรือเสียประตูนะจะเห็นว่า วิธีขึ้นเกมแบบนี้เนี่ยกองกลางจะไม่ขึ้นเยอะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วขึ้นก็ขึ้นตัวเดียวเลี้ยงขึ้นไปตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันจะออกริมเส้นซะเยอะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวริมเส้นเรามันจะเลือกที่จะเปิดหรือจะเลือกย้อนกลับหรือจะจ่ายตัดเข้าในนะครับแต่ว่าพอมันเป็นเบคแฮมกับ ซนฮึงมินก็จะมีแค่เปิดกับตัดเข้าในแค่นั้นแหละ ไม่ค่อยจะมีแบบเลี้ยงเข้าไปนะ โอกาสน้อยเนี่ย บอลส่งไวๆก็ออกนะครับ อันนี้คือข้อเสียที่เห็นชัดๆเวลาปรับแบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะเปิดแผนให้ดูด้วยนะภายในเกม แจซินโยครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ากองกลางเราก็จะยืนอยู่ตรงกลางปักหลักอยู่นะ เวลาเล่นเกมรับ ไม่ได้แบบ วิ่งพล่านมาก เพราะว่าการปรับเกมรับผมเป็น 2-1-2 นะ เนี่ยครับเราจะเลี้ยงเยอะหน่อย เนี่ยเลี้ยงม้วน ม้วนไปเรื่อยเลี้ยงไปเรื่อยๆเห็นไหม ไม่ได้ส่งง่ายๆเนี่ยพอมีพื้นที่หาช่องได้อันนี้ก็คือข้อดีครับเนี่ยครับ พอตัวผู้เล่นเราเลี้ยงดีและมี vision ดีด้วยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่งบอลระยะไกลๆมาให้กองหน้าเราเล่นได้เลย จริงๆเล่นคล้ายๆกับ head to head เหมือนกัน นะครับสำหรับแผนนี้ดูดิมันพลิกยิงปุ้ง เปิดแผนให้ดูสักนิดหนึ่งครับว่าที่พูดเนี่ยแผนแบบไหนแบบนี้313แล้วก็เนี่ย113แล้วก็212เห็นนะ เพราะว่าอะไรถึงต้องเปิดให้ดูเพราะมันมีคนคอมเมนต์นะว่าหาว่าผมแจกแผนปลอมกูจะบ้าแจกมาเป็นปี2ปีแล้วยังมีคนมองว่าผมแจกแผนปลอมอีกหาว่าผมแจกแผนปลอมตัดต่อกลัวจับโป๊ะได้ มึงไม่มาดู stream ไรเวน ไม่มีแผนปลอมแจกเพื่อแผนปลอมแจกทำไม แจกไปเขาก็เล่นไม่ได้แล้วจะไปแจกเพื่อ งง นะดูครับดูกันต่อลูกนี้น่าได้จุดโทษนะ เข้าข้างหลังด้วยนะเนี่ย นี่ครับ มันก็บอลมันจะขลุกขลิกอึดอัดอึดอัดหน่อยนะแบบมันจะต้องเลี้ยงให้ได้ก่อนอ่ะมันจะขอเลี้ยงสักนิดนึงสำหรับแผนนี้นะครับ ท้ายเกมแล้วก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเดี๋ยวดู คะแนนท้ายเกมหน่อยว่าใครอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนสำรองเนี่ยถ้าท่านผู้ชมอยากจะ เล่นแผนนี้ควรจะมีสำรองกองหน้ากับกองกลางทิ้งไว้นะครับเพราะว่า สองตำแหน่งนี้ใช้พลังงานเยอะมากๆโดยเฉพาะเวลาเราปรับบุกเป็นโจมตีอ่ะนะครับเป็นแบบโจมตีเป็นแบบบุกไว้นะครับเพราะว่ากองกลางกับกองหน้าเราก็จะทำงานหนักหน่อยเนี่ยอย่างซอนเฮงมินเนี่ยปีกเห็นไหม เหลืองมาเชียร์ นะครับ การเข้าบอลของเราก็จะไม่ได้แบบเยอะมากนะจะเป็นการยืนตำแหน่งนะครับ ที่ปรับไว้ไม่ได้เพลส โดนลูกมงแล้วแต่ส่วนใหญ่โดนมงเยอะนะ 4-4-2 โดนมงบ่อยนะครับ ผมลองเล่นมาประมาณสัก วันสองวันแล้วมันโดนบอลมงบ่อยจากริมเส้นไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เพราะว่ากองหลังไม่ค่อยจะโดดตามเขาเลย นะไปดูคะแนนท้ายเกมกันครับได้ประมาณไหนแต่ละตัวแต่ละองค์ของผม นี่คือแบบแรกแบบบ้าเลี้ยง นะฮะเลี้ยงเยอะๆออกริมเส้นอะไรประมาณนี้สำหรับแผนแรกนะครับ นี่คะแนน ก็ไม่ค่อยดีนะ มากสุดก็แค่8นะครับถือว่าอยู่ในระดับกลางๆช่วยกันเล่นเรียกว่าช่วยกันเล่นสำหรับแผนนี้เดี๋ยวไปดูแผนที่2กันครับว่าเป็นแบบไหน มาถึงในเกมที่2ผมปรับ โอกาสการส่งเป็น2แล้วครับเป็น2-1-2และสำหรับการบุกนะ offense เนี่ยการบุกจะปรับเป็น2-1-2แล้วเดี๋ยวดูวิธีการเล่นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจะมีการส่งบอลเป็นระบบระเบียบมากขึ้นและไม่ค่อยเลี้ยงแล้วนะครับปรับแค่ขีดเดียวพอเกมเปลี่ยนเลยทันทีครับ นี่ครับ เลี้ยงแค่วนๆแล้วก็หาช่องจ่ายบอล นี่โอกาสเปิดมา5นาทีแรกมีโอกาสจบเลยทันที มันขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมอยากเล่นแบบไหนนะแล้วก็ตามสถานการณ์เกมอยากจะให้เราเลี้ยงเยอะไหม ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเข้าบอลเราอาจจะเล่นแบบส่งเล่นชิ่งหรือดูตามสถานการณ์เอานะครับว่าเอ้ยเล่นแบบไหนดีกว่าแล้วดูเนี่ยจ่ายบอลเป็นสามเหลี่ยมบอลหลักซัดด้วยซ้ายเข้าเลยครับ นี่ครับ ถ้าเล่นแบบนี้เนี่ยแผน2ตรงกลางจะเติมขึ้นมาเยอะกว่า แบบแรกนะเพราะแบบแรกส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลี้ยงขึ้นมาแต่ว่าพอเป็นแบบ2เนี่ยตัวที่ไม่มีบอลมันก็จะเติมขึ้นเกมมากขึ้นด้วยอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนะ เดี๋ยวเปิดแผนให้ดูไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าของจริงของปลอมนะ ในระหว่างเกมนะครับ ผมก็เหลือจะเชื่อนะว่าผมไม่ได้เปิดแผนก็จะมีคนบอกว่าผมให้แผนปลอมผมงงเหมือนกันเพราะว่ามันจะแจกแผนปลอมไปเพื่ออะไรให้มันเสียเครดิตตัวเองวะ แบบแจกไปเพื่อที่จะพวกมึงจะได้สู้กูไม่ได้หรอกไว้ ในแรงมึงสู้ไม่ได้แน่นอนเพราะกูแจกแผนปลอมอย่างเงี้ยเหรอ เพื่อทำเพื่ออะไร มึงไหวหรือเปล่า โอ้ยเบงแฮมจ่ายมาโอ้ยิงช้าไปหน่อยครับ ดูเตะมุมส่วนใหญ่แล้วมันจะออกริมเส้นเยอะนะริมเส้นแล้วก็ตัดเข้าในมานะครับเพราะว่า ในส่วนของแผน 4-4-2 อ่ะเราสไตล์มันเป็นสไตล์โบราณอยู่แล้วครับมันจะบุกจากริมเส้นซะส่วนใหญ่ตรงกลางถ้ามีโอกาสก็ยิงเลยอย่างนี้ นี่ครับ พอปรับโอกาสส่งเป็น2แล้วพอเห็นคนว่างมันก็จะส่งทันทีเลยนะ นี่ครับ ฟานบาสเทนแล้วเขาหาช่องดีอยู่แล้ว ยิงอย่างคม บึ้ม ขาขวาอ่ะดูแผนหน่อยดูแผนหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าแบบแผนปลอมไม่แผนปลอมอีกแล้ว งงมากนี่ฮะ 3-1 Attack ฟรีครับแล้วเป็น 2-1-2 เกมรับเหมือนเดิม 2-1-2 ปรับแค่ขีดเดียวปรับแค่โอกาสการส่งเพิ่มเป็น1ขีดเกมเปลี่ยนทุกอย่างท่านผู้ชมแผนนี้ พลิกหน้ามือเป็นหลังตีนกันเลยทีเดียว แต่ก็โดนเหมือนกันนี่ โอ้โหโดนเจาะตรงกลางเลยครับ จูดเบลลิงแฮมอย่าลืมนะ รอตัว UTOTS ดีกว่าค่อยเล่นนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งไปซื้อไอตัวที่มันเป็นตัว TS แล้วไม่ใช่ Ultimate แล้วเป็นตัวท็อปอ่ะมันกักค่าพลังมันกัก skill ติดตัวแล้วก็มันกัก work rate ไว้เยอะพอสมควรอย่าไปเสียเงินต้องเล็งดีๆนะครับว่าตัวไหนควรซื้อไม่ควรซื้อนะครับไม่งั้นคุณจะเสียเงินกับภาษีแล้วก็การ up level เยอะมากๆอันนี้เตือนด้วยความหวังดีกับคนที่เล่นมันจนไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วนะครับ หลายๆตัวเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับการลงทุนแต่ถ้าคุณจากซื้อมาเพื่อจะเก็งกำไรอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป นะครับ เกมรับของแผนนี้มันจะเป็นสไตล์ยืนโซนพื้นที่มากกว่าการไล่ pressing นะครับนอกจากว่าเราจะเป็นเกมตาม ถ้าเกมตามเมื่อไหร่มันจะปรับเป็น pressing ทันทีเพราะว่าผมปรับแผนเป็นการบุกแบบโจมตีไว้เวลาเราเกมตามเมื่อไหร่เนี่ยตัวผู้เล่นเรามันจะวิ่งไล่หวดไล่กวดบอลทันทีเลยนะครับ นี่เห็นไหมถ้าเป็นแผนที่แล้วไม่มีทางส่งมันจะเสียบอลไปเลย นะครับแต่แผนนี้เนี่ยทำให้กองกลางเราขยับขึ้นหน้ามาเติมแล้วก็มายิงได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับสำหรับการเล่นดูดิ มีความใหญ่กองหน้าเราพักบอลได้โดนเบียดไม่เป็นไรก็เลยทำให้ตัวที่เติมเกมขึ้นมา สามารถมีโอกาสทะลุมายิงได้นะครับนี่คือความสามารถของกองหน้าตัวใหญ่ แล้วก็พักบอลได้ดีอย่างฟานส์บาเทน นะแต่ตัวเล็กมันทำยากนะเพราะกองหลังแต่ละคนนี่โอ้โหระดับฟันไดมาดินี่ โอ้แต่ละตัวโหดๆทั้งนั้นจะไปเอากองหน้าตัวเล็กๆมาเล่นก็ยากหน่อยถ้าไม่ได้แบบเล่นสาย speed นะ ผ่านไป70นาทีเบคแฮมต้องเปลี่ยนออกมาแล้วก็ใช้เมสซี่แทนแล้วลูกนี้โดนยังไงโดนแบบงงๆครับ โอ้โห บอลกระเด้งกระดอนกระเดวกระเดวกระดุกกระดิกเนี่ย เป็นแบบนี้ไปเลย ไม่ล้ำนะครับ ลูกนี้ กองหลังเอ๋อมากครับ นี่รอกองหลังตัวใหม่อยู่ว่าจะหามาแทนลูซิโอสักตัว แล้วก็มาดินี่อีกสักตัว น่าจะได้เห็นซาลิบา ในทีมผมอยากลองเล่นเหมือนกันนะครับตัว UTOTS เพราะจะทำ103เดี๋ยวก็น่าจะได้ขายพวกมาดินี่กับ ตัว ลูซิโอละ ใกล้จะจบแล้วนะครับแผนก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องเกมรับก็อยู่แล้วแต่ดวงแต่บุญแต่กรรมแล้วนะครับ เท่าที่เห็นมันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนอกจากมันเอ๋อไปเองเท่านั้นเองนะครับ มาครับในช่วงท้ายเกม เดี๋ยวดูคะแนนท้ายเกมกันหน่อยนะว่า จะประมาณเท่าไหร่นะครับ รีบๆจบฮะอัดไปปวดท้องไปอยากจะเข้าห้องน้ำแล้ว ไม่มีนะแผนปลอมไม่แผนปลอมไม่มีนะ ต่อไปทุกคนเข้า stream ก็ได้โปรดเรียกไอ้เมฆแผนจริงด้วย นี่จะเชื่อเขาก็ดู stream กันอยู่ว่าแจกแผนจริงตลอดนะครับหลักการก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแผนเปิดให้ดูอีกทีไอ้แผนปลอมเมื่อวะเมฆ ไม่มีแผนจริงนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับแผนการเล่น 4-4-2 FLAT อยากได้แผนไหนอีกพิมพ์คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับดูคะแนนท้ายเกมสักนิดนึง เนี่ยมันจะไม่ค่อยโดดเด่นจะโดดเด่นเป็นตัวๆไปส่วนใหญ่จะช่วยกันเล่นนะจ๊ะเหมือนที่พวกเราช่วยกันหาแผนมาลงให้ไม่ใช่แผนปลอมแผนจริง